อ่ะตอนนี้ครับเรามาพูดถึงหนังอีกหนึ่งเรื่องอย่าง Mockingjay นะครับก็ The Hunger Games ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการรณรงค์นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอีโบลาครับ นอกจากจะเป็นหนังยอดฮิตขวัญใจวัยรุ่นแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games ก็ได้ร่วมทำแคมเปญเพื่อการกุศลมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดนี้นะครับทีมนักแสดงจากภาค Mockingjay ทั้ง Jennifer Lawrence ครับ Josh Hutcherson นะครับ Liam Hemsworth แล้วก็ Mahershala มาเฮอร์ชาลาอาลี รวมถึงนะครับ Julianne Moore ก็ได้เข้าร่วมโครงการ Ebola Survival Fund ซึ่งก็ก่อตั้งโดยเจฟฟรีย์ ไรท์นะครับนักแสดงที่ร่วมแสดงในเรื่อง The Hunger Games เพื่อเป็นการเรียกร้องให้คนทั่วโลกตระหนักถึงภัยร้ายจากไวรัสอีโบลาที่ตอนนี้กำลังระบาดหนักในทวีปแอฟริกาครับ แต่ว่าก็ถูกควบคุมไม่ให้ผู้ป่วยออกนอกทวีปแอฟริกา และก็ไม่ได้รับการเอาใจใส่จากทั่วโลกเท่าที่ควรครับ ทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุหลักหมื่น เพราะว่าก็เป็นโรคที่ยังไม่มีทางรักษา แต่ว่าก็ยังไม่มีการระดมทุนการช่วยเหลืออย่างเพียงพอครับ
Yeah, they didn't have enough to begin with, really. I mean, Liberia, they
C D C declaring a level one activation of its emergency.
Shut down the flights and secure the border.
I looked into where I could go buy some monkey meat.
Do authorities know about his whereabouts prior to?
โดยเจฟฟรีย์ ไรท์นะครับได้กล่าวถึงได้กล่าวถึงการชวนเพื่อนๆนักแสดงจาก The Hunger Games มาเข้าร่วมแคมเปญนี้ เธอเนี่ยบอกว่าเพราะว่าเขาคิดว่าวิกฤตไวรัสอีโบลานั้นได้รับการจัดการเนี่ยเหมือนกับเรื่อง The Hunger Games ไม่มีผิดเลย โดยอเมริกานะครับก็เหมือนแคปิตอลจากในภาพยนตร์เนี่ยก็มีชนชั้นสูงอาศัยอยู่ แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนในประเทศอื่น อย่างประเทศที่ประสบภัยอยู่ในตอนนี้อย่างแอฟริกาครับต้องเสียชีวิตอย่างไร้การช่วยเหลือที่เพียงพอ โดยผู้ที่อยากจะร่วมโครงการนี้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และก็ร่วมสมทบทุนได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโบลา เซอร์ไววัลฟันด์ ดอท โอ อาร์ จี ครับ
Have access to the same medical treatment as Americans.
They need I V fluids to maintain blood pressure, electrolytes.
คือมันเป็นโรคใหม่ที่อาจจะต้องคิดค้นอีกเยอะใช้ทุนอีกเยอะ
ใช่แล้วก็มันก็แบบ มันก็ยังไม่สามารถหาทางที่จะรักษาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
ดีก็แค่แบบดูแลเบื้องต้นหรืออะไรแบบนี้
่
เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูแลรักษาตัวเองละกัน
ถูก การมารณรงค์แบบนี้ก็น่าจะช่วยให้มีรายได้เข้าสู่กองทุนมากขึ้นนะคะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ
อ่ะช่วงหน้ากลับมากับ Hi So Happenings ค่ะ